เทราไบต์ก็เต็ม เพราะว่าถ่ายกันแบบ เลย อ่ามานะฮะ
จุ๊บ เฮ้ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาถ่าย photobook book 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 เฮ้ยเราเราเราเห็นชุดได้ไหมอะ
เห็นได้
เราเห็นได้ชุดได้ไหมเนาะ Into the Blue นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ จริงๆเราออกจากบ้านกันมาตั้งแต่ตีสองแล้วนะครับ เราข้ามน้ำข้ามทะเลมา ดูว่าไปถึงหรอ ออกจากบ้านมาตั้งแต่ตีห้าแล้วก็มาถึงที่ระยองตอนแปดโมงเช้าแล้วก็เมื่อเช้าจริงๆแล้วก็เก็บไปส่วนหนึ่งแล้วแล้วก็กำลังจะย้าย location บอกเลยว่าสวยทุกโลแน่นอน spoil ง่ายๆเลยครับสิบสองชุดพอไหมครับ สิบสองชุดครับ accessory อย่างแน่น โลแรกก็จะเป็นแบบว่าจริงๆเรามีธีมนะอ่า photobook เล่มนี้มันจะเล่าเกี่ยวกับ ใช้คำว่า look back to childhood memories ก็จะมีความฟิล์มฟิล์มหน่อยแล้วก็มีความโรแมนติกนิดนึงครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องเป็น location ทะเลครับเพราะอินชอบทะเล ที่สุดไอ้เราบอกเลยเราว่าเราว่ารอบนี้เราตั้งใจมาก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 แบบว่าทั้ง production ทั้ง styling ทุกอย่างเลยก็แบบเราว่ารอบนี้คือแบบต้องถูกใจทุกคนแน่นอนที่น่าคือถูกใจเรามาก ทุกคนต่อเลยอย่างแท้จริง ตั้งแต่ หาทีมอินก็เลือกเองแล้วก็ brief styling เอง brief ธีมเองแล้วก็เลือกของสี color สีอะไร เอ่อต่างๆแต่ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ที่มาช่วยเราโปรเจกต์นี้มาคือเราบอกเลยว่าแบบถ้าเราคนเดียวคือแบบไม่ได้เบื้องหลัง photobook เล่มนี้มีทีมงานยี่สิบคนนะ
เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการ
ยี่สิบคนยิ่งใหญ่อลังการมากขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับ รอติดตามนะครับ Platinum Blonde Blonde Platinum Blonde ใช่ปะ ผมเปลี่ยนสีผมเพื่องานนี้โดยเฉพาะครับผมยอมหัวขาด <laughs> ผมเริ่มร่วงผมฟอกไปห้าทีนะครับเพื่อ photobook เล่มนี้หวังว่าจะถูกใจทุกคนครับ
เพื่อแฟน
เพื่อแฟนๆ ถึง location ที่สองเรียบร้อยแล้วนะซึ่งลิงเยอะมาก ไม่มีไม่เดี๋ยวไปเก็บฟุตลิงนะ ลิงเยอะมากแล้วเขาบอกว่าที่นี่ลิงดุมากไปไหนต้องระวังนะ
ๆตั้งชื่อมาแล้ว
อันนี้เป็นลุคแบบ เขาเรียกว่า nostalgic นิดนึงมีความแบบเป็น จิปซี่นิดนึงมั้ยนิดนึงแล้วก็เสื้อเป็นเสื้อ handmade นะครับ แล้วก็แบบว่าผมก็จะมีความ wet ขึ้นแล้วก็คิ้วก็ให้เปลี่ยนสีคิ้วด้วยจากเมื่อกี้จะ cool ๆแล้วคิ้วเข้มนิดนึงนี้ก็จะเป็น soft ลงนิดนึง มือถือมันหายมันไม่ใช่ความผิดหรอกว่ามือถือมันเดินไปเองไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
ใครทำใครเป็นคนท
โอเค ไม่รู้หรอก ทุกคนช่วยผมหาตามโทรศัพท์นะอ๋อไม่ใช่
ใครทำอะไรแล้วนะหาโทรศัพท์
พักกองเถอะ
หรือมีคนไปซ่อนอยากพักกองฮะ
เออ
save พลัง save พลัง
อ๋อ save พลังนี่โหมด save
จริงๆนะมันคือโหมด save แบตเตอรี่ ไปไปทะเลกันเถอะ Let's go
หนาวไหมจ๊ะ
จบแล้วนะครับกับการถ่ายทำ Photobook Into the Blue ของอินครับผมแบบ อินใช้ว่าร้อยเต็มสิบอ่ะคือ ก็อย่างที่บอกเป็นโปรเจกต์ที่คิดเอง ทำเองแล้วก็หาทีมเองแล้วก็รู้สึกว่าเออทีมทุกคนทำงานแบบร้อยเต็มสิบอ่ะรู้สึกว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันต้องดีแล้วมันมันดียิ่งกว่าที่เราคิดครับผมก็เลยแบบเออตอนนี้เป็นความตื่นเต้นอยากให้ทุกคนได้เห็นครับ ต้องดีอ่ะดีแน่นอนรับรองว่าประทับใจแน่นอนครับกับ photobook เล่มนี้ครับ Into the Blue ครับ ไปแล้ว